เลยแคบเลยกว้างไปสิ
Vùng ngoài hẹp, vùng ngoài rộng.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Thứ mà không có
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
thứ mà không có
ไม่ต้องไปแช่อยู่ตรงอะไร
Không cần đi chìm ở chỗ cái gì.
เต็มที่เลยลูก
Tuyệt đối
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มที่เลย
không lấy cả lấy cả không lấy, hãy tuyệt đối luôn.
สภาวะทิ้งสภาวะเอง ลักษณะทิ้งลักษณะเอง
Trạng thái bỏ chính trạng thái, đặc tính bỏ chính đặc tính,
ทิ้ง ตัวทิ้งเอง
bỏ chính cái bỏ.
สัมผัสทิ้งสัมผัสเอง
Tiếp xúc bỏ
ทิ้งตัวทิ้งเอง
bỏ chính cái bỏ.
ทิ้งตัวทิ้งเองลูก ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
Không lấy bỏ chính cái không lấy,
ทิ้งตัวทิ้งเอง
bỏ chính cái bỏ.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลยพร้อมกันเลย
Đồng thời luôn mọi phần tử đại
พร้อมกันเลยลูกทุกสิ่งอย่างพร้อมกันเลย
đồng thời
ทิ้งตัวทิ้งเองเหมือนกันเลยลูกทุกสิ่งอย่าง
cái bỏ giống như luôn mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy, giống như luôn mọi thứ.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời.
ตรัสรู้ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
เหมือนกันเลยลูกทุกอนุโลกธาตุเลยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน กัน
Mọi phần tử đại luôn, không lấy cả lấy cả không lấy.
จากนั้นก็ทิ้งตัวทิ้งเองนะลูกทิ้งตัวทิ้งเอง ยกมือบานทิ้งบานบานหลุดจากบานเองบานพ้นจากบานเอง ทิ้งตัวทิ้งเองตัวทิ้งพ้นจากตัวทิ้งเอง ตัวทิ้งหลุดจากตัวทิ้งเอ
Let go,
งลูก
liberated from the letting go.
ดีๆหน่อยสิสั้นหมดสั้นหน่อยสิ
Make it shorter than short.
อย่าต่อยอดอย่าต่อสิ
Well, let it grow. Don't extend it.
หมดตัวหมดเองสิ
No more of the no more. All clear of the all clear.
ตัวรู้อย่าต่อตัวรู้สิ
Growing
ตัวรู้ทิ้งตัวรู้เองสิ
end in the knowing itself.
ทิ้งตัวทิ้งเองลูกทิ้งตัวทิ้งเอง
Let go of the letting go.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองสิ
Itself.
จะได้หมดตัวหมดเองไม่ใช่การแช่การทรง
No more. Won't be about the wearing, soaking, drowning.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันนั่นแหละลูกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเลย
Everything
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกันเลย
not grasping
จะได้หมดภาระในการคอยติดคอยหลุดหมดภาระในการคอยละไม่ละ
bound.
หมดภาระในการคอยปล่อยไม่ปล่อยมันจะได้หมดภาระในการคอยวางไม่วาง
Down, put down, not put down.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ
Not grasping altogether.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาส
Not grasping, no grasping, and not grasping.
ิ จะได้หมดภาระในการคอยปล่อยไม่ปล่อยหมดภาระในการคอยวางไม่วาง
Put down and not put down.
มันจะได้หมดภาระในตัวปฏิบัติหรือเรียกว่าจบกิจนั่นเอง
Trying to practice.
ถ้าไปเจริญอยู่มันจะจบยังไงเล่า
Try to cultivate.
ตัวเจริญก็เป็นตัวก่อเกิดซะเอง
Cultivate
ถ้าไปทรงอยู่แล้วมันจะหลุดยังไงเล่า เพราะตัวทรงอยู่มันก็คือการยึดอยู่นั่นเอง
Sustain, how can you be released? How can you
ไม่สิ
by sustaining, you are holding.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
So not, might, not grasping, both grasping and not grasping.
ไม่สิ
Might, not,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูก
not, both not and not not.
ไปทรงอยู่แล้วมันจะหลุดยังไงเล่า
You see,
ตัวทรงอยู่ก็คือการยึดอยู่นั่นเอง
you are attached, sustaining is attaching.
มหาสุญญตานิพพานเนี่ยไม่ต้องทรงอะไร
Mahasunyata Nibbana
ว่างล้างรวดเดียว
dwelling, sustaining,
ทุกอย่างก็ไร้ร่องรอยล้างรวดเดียวว่างล้างรวดเดียว
Dissolve
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาส
Mahasunyata Nibbana, not grasping both grasping and
ิ อย่ามัวแต่เป็นร่างทรงอย่ามัวแต่เป็นจิตทรง
not
อย่ามัวแต่ ทรงร่างอย่ามัวแต่ทรงจิต
hold on to not
อย่ามัวแต่ทรงตัวรู้อย่ามัวแต่ทรงตัวเห็น
not holding on to knowing,
อย่ามัวแต่ทรงโลกทรงธรรม
not hold on to the world or the samsara or Dhamma.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ ทิ้งสิ
Let go of both let go and not let go.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Both grasping and not grasping.
มันจะได้ หมดภาระในมรรคผลนิพพาน
Burden,
มัวแต่มรรคผลนิพพานในเชิงตัณหาจินตนาการอยู
Only desire that
่ เป็นคุ้งเป็นแควไปเรื่อยเป็นถนนหนทางไปเรื่อย
creating more and more paths,
จบตัวจบสิ
desire
ยุติตัวยุติ
creating, so end the end it, stop the stop it.
ก็ไม่สิ
That's my,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
both not and not not.
มันจะได้ยุติตัวยุติจบตัวจบ
Ending, stop the stop it.
อย่ามัวแต่เป็นมรรคผลนิพพานแบบตัณหาจินตนาการอยู่แล้ว
Path to attain anything that is desire Nibbana. Nibbana
ก็ไม่ซะเองสิซะเองสิไม่อะ
Cut it yourself.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Both my and not not, both not and not not.
จบมันทั้งตัวจบจบมันทั้งตัวไม่จบ
Ending,
จบมันทั้งตัวจบตัวไม่จบพร้อมกัน
and not ending all together, everything.
ก็ซะเองเลยสิไม่อะ
Do it yourself.
จะไปทรงอะไรเล่าทรงสติทรงสมาธิ
Sustain anything,
ทรงตบะฌานญาณปัญญาทรงทำหาทำไมเล่า
perseverance, my power,
ยิ่งทรงมันก็ยิ่งยึดยิ่งทรงก็ยิ่งเป็นภพเป็น ภูมิ
the more suffering.
ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยสิ
Both grasping and not grasping.
มันจะได้สุญญตานิพพานล้างไปเลย
Sunyata
ว่างล้างไปเลยลูก
dissolve, that empty out.
ไปทรงทำหาทำไมเล่า
Sustain anything.
ยิ่งทรงก็ยิ่งเป็นภพเป็นภูมิสร้างค่านิยม
More dwelling,
ตัณหานิยมอุปทานนิยม
of
สภาวะนิยมธรรมนิยมนั่นแหละ
attachment.
เรียกว่าสมุทัยทั้งนั้น
As it is cause of suffering.
อุปทานซ้อนธรรมตัณหาซ้อนธรรมอุปทานซ้อนสภาวะ
Desires overlaying
ตัณหาซ้อนสภาวะอะไร
attachment,
ก็ไม่สิ
Dhamma,
ไม่ไม่เอาไม่เอง
mind, not holding on to the mind, not grasping.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Mind, both mind
ไม่สละไม่เอง
the mind itself, give up the mind itself.
ประโยคเดียวก็ให้มันตรัสรู้เลยประโยคเดียวมันจบเลย
Sentence
จะไปแปดประโยคเก้าประโยคทำหาทำไมเล่า
In the layer
อุปโลกขึ้นมาเอาอุปโลกขึ้นมายึดอุปโลกขึ้นมาเอา เอาในสิ่งที่ไม่เอา
and grasp on things.
ประโยคเดียวก็ให้มันตรัสรู้กันในประโยคเดียวนี่เลยประโยคเดียวก็ให้มันจบในประโยคเดียวนี่เลยโลก
In one sentence.
ทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Grasping, both grasping,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
grasping.
จะไปหลายประโยคทำไมเล่าให้มันเป็นตัณหา
More
จะไปหลายประโยคให้มันเป็นตัณหาทำไมเล่า
A lot of sentences.
ประโยคเดียวก็เอาไม่ได้ลูก
Desire cannot hold on, not grasp
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองประโยคเดียวก็เอาไม่ได้
Cannot grasp on.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Grasping, grasping.
จะไปหลายประโยคให้มันเป็นตัณหาหลากหลายทำไมเล่า
A lot of sentences.
ไปแปดประโยคเก้าประโยคทำไมเล่า
Desire.
ไปร้อยแปดพันประการทำไมเล่า
Not need a hundred and eight.
ติดสติตัวเดียวมันก็ไม่หลุดแล้วโลก
The mindfulness only
ไม่สิ
It's not liberated.
ถ้าเองเลยไม่
Cut mind,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
both mind and not
เรียกว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
grasping, both grasping, not grasping.
หรือเรียกว่าไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดลูก
Not attached, both attached and not attached.
ก็ไม่กันตลอดสิ
Cut all the time, mind all
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันตลอดสิ
mind all the time.
เออนั่นแหละไม่ยึดไม่ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นเองเรียกว่าไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นเอง
Once you mind, mind both mind,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่สิ
mind both mind and not mind.
อย่ามัวแต่แบบนั้นแบบนี้ทำไมเล่ามันเป็นตัณหาในแบบนั้นแบบนี้ทำไม
That is desire.
อย่ามัวแต่เป็นตัณหาอุปทานในแบบนั้นแบบนี้อยู่ แบบนั้นแบบนี้อยู่ทำไม
Many ways, whatever way it is.
พร้อมกันเลยทุกอย่างก็ไหม้เลยสิเออ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันทุกอย่างเลยสิ มันจะได้เลิกคอยเกิดเลิกคอยดับสักที มันจะได้เลิกคอยเกิดคอยดับเลิกคอยเริ่มคอยจบสักที พอมาถึงที่สุดแล้วว่าต้องใช้ภาษาปัจจุบันแล้ว คำว่าตัดก็คือไหม้นั่นแหละพอไหม้ปั๊บก็ตัดตามที่ไหม้นั่นแหละอืมตามนั้นเลยทุกอย่างก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้สองอย่าง ไหม้มันทั้งไหม้และไม่ไหม้ ไปด้วยกันแบบนี้นะเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันจะตัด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 ของมันเองนอกนั้นมันก็ตัดเองไม่ต้องไปทรง ไปทรงมันก็เป็นประธานในตัวทรงนั่นเลยอย่างทรงทรงคิดอย่างนี้นะ เออไอ้ที่มันผ่านมา ตกเครื่องบินมรณะกันเนี่ยทรงสติใหญ่กลัวหลงที่ไหนได้มันก็หลงหลงตัวทรงสตินั่นแหละ เห็นกับปัสนุกิเลส เรียก กิเลสในวิปัสสนา เออวิปัสสนูกิเลสกิเลสในธรรมนะ มันทรงไม่ได้ถ้าทรงก็เหมือนกับดอกบัวแหละมันบานทิ้งบานจึงหลุดเป็นหมากเป็นผลขึ้นมา มันไม่บานทิ้งบานมันก็ไม่จบมันเป็นหมากเป็นผล ให้เด็กกินไม่ได้เลยไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างมันต้องทิ้ง ทิ้งตัวทิ้งเองมันจะค่อยหลุดในตัวในตัวทิ้งนั่นแหละ ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองมันจะค่อยหลุดในตัวไม่เอานั่นแหละอืม ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันถึงมันถึงมันถึงจะตัดไงกันในไม่นั่นแหละอืม อย่างนี้สั้นๆหมดสั้นสั้นหมดสั้น อืมอ่ะตามสบาย ไอ้พวกนั้นก็ปล่อยมันงมของไว้ก่อน นะไอ้พวกงมสติงมสมาธิอ่ะ เดี๋ยวมรณะแล้วหลวงพ่อจะโปรดมาเองหรอก <laughs> ต้องโปรดมันหลังหลังความตายนี่แหละพวกนี้นี่